นี่เป็นครั้งแรกของการเล่นละครของผมครับ กำกับแบบไม่ต้องพูด ไม่พูดเลย แต่ว่าเขามีสัญญาณเขาแบบ ใช้ภาษากายแล้วก็สัญญาณในการกำกับ
จะดูตอนเขา จะดูตอนเขาจับ action จะดูตอนเขาจับ action อยู่
เออแต่ action ยังไงนะ
จะดูตอนเขาจับ action อยู่ครับตอนนี้
แต่จริงจังนี่ไม่ได้เล่นๆนะฮะ พวกเราจริงจังนะ
จริงจังจริงจังผมตั้งใจดูอยู่
เบาเบาข้างบนนี้ได้เลยเพื่อนเพราะว่าเราอยู่นั่น
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนะกำกับแบบไม่ต้องพูดนะ เออกำกับแบบไม่ต้องพูด